ในเรทราคา 2,499 บาท คุณได้การดีไซน์หน้าจอแบบกล้องเจาะรูตรงกลางแบบนี้นะครับ แถมยังมีฟังก์ชัน Magic Ring นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยในเรทราคานี้ผมบอกตามตรงว่าไม่มีอย่างแน่นอนนะ และยังได้หน้าจอ 90 Hz มาให้ใช้งานนะครับ ส่วนในเรื่องของ CPU ก็ให้มาดีนะครับ มาพร้อมกับ Unisoc T606 ส่วนพอร์ตชาร์จเนี่ยได้มาเป็น Type C ด้วยนะ ถ้าเทียบกับ Infinix Smart 7 นะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่กับสินค้ามาใหม่จากทางแบรนด์ Infinix นะครับ วันนี้อยู่กับ Infinix Smart 8 นั่นเอง ถ้าใครกำลังมองหามือถือในเรทราคาไม่เกิน 3,000 บาทนะครับ ผมกล้าพูดเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ดีที่สุดณเวลานี้แล้วนะครับ ผมได้มาเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 2 ความจุด้วยกันนะครับ ตัวแรกเลยจะเป็นตัว RAM 4 ROM 128 นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็มีฟังก์ชันขยาย RAM มาให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ Extended RAM นั่นเองนะ ส่วนตัวที่ 2 จะเป็นตัว RAM 3 ROM 64 นะครับ มีฟังก์ชันขยาย RAM เพิ่มเติมได้อีก 3 นะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้ราคาถูกมากโคตรถูกแถมสเปคยังดีมากๆ เรามาดูกันที่ตัว RAM 4 ROM 128 กันก่อนนะครับ ตัวนี้ราคาเพียงแค่ 2,999 บาท ส่วนตัว RAM 3 ROM 64 เนี่ยราคาเพียงแค่ 2,499 บาท ได้จอ 90 Hz มาให้ใช้งานด้วยนะครับ และในส่วนของ CPU เนี่ยอัปเกรดขึ้นมาจากตัว Infinix Smart 7 เยอะเลยนะครับ ได้เป็นตัว Unisoc T606 นะครับ ซึ่งชิปเซตเนี่ยเป็นการทำงานแบบ 8 หัวนะ คือตัว Infinix Smart 7 เนี่ยได้แค่ 4 หัวเท่านั้นเองนะครับ มาดูกันที่สเปคหลังกล่องกันหน่อยนะครับ ดูซิว่าเขาแจ้งอะไรมาให้เราทราบกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยที่เขาชูโรงมาก็คือจอ 90 Hz พร้อมกับฟังก์ชัน Magic Ring นั่นเองนะครับ เป็นการแจ้งเตือนบนหน้าจอนะครับ เป็นรูปแคปซูลเนาะ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ พอร์ตชาร์จเนี่ยเป็น Type C นะ อัปเกรดขึ้นมาจากตัว Smart 7 เยอะเลยนะครับ Smart 7 เนี่ยได้เป็นพอร์ต Micro USB เท่านั้นเอง และในส่วนของงานลำโพงเนี่ยสามารถเพิ่มระดับความดังไปจนถึง 200% ได้ กล้องนะครับให้มา 13 ล้านพิกเซล นี่คือกล้องหลักนะ แล้วก็สามารถที่จะสแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่องได้ด้วยนะครับ ในส่วนของขนาดหน้าจอเนี่ยได้มาที่ 6.6 นิ้วนะครับ พร้อมกับความละเอียด HD+ นะ กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหลังมี 2 ตัว 13 ล้านพิกเซล และกล้อง AI Cam นั่นเองนะครับ ในส่วนของ RAM กับ ROM เนี่ยรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ RAM 4 ROM 128 และอีกหนึ่งความจุเนี่ยจะเป็นตัว RAM 3 ROM 64 นั่นเอง สเปคด้านหลังกล่องเขาแจ้งมาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาแกะกล่องชมตัวเครื่องชมอุปกรณ์กันนะครับ ดูซิว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง เปิดกล่องออกมานะครับ เราก็จะเจอกับตัวเครื่อง Infinix Smart 8 นะครับ มาดูกันที่อุปกรณ์ด้านในกันหน่อยนะครับ ดูซิว่าเขาให้อะไรเรามาบ้าง เปิดกล่องออกมานะครับ เราก็จะเจอกับสายชาร์จนะครับ ที่เป็นพอร์ต Type C นะ เป็นแบบ A to C นะครับ เป็นสายสีขาว ชิ้นต่อมาจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับ อะแดปเตอร์เนี่ยขาปลั๊กจะเป็นขากลมนะ ส่วนการจ่ายไฟนะครับ รุ่นนี้รองรับการจ่ายไฟอยู่ที่ 5 โวลต์ 2A นะครับ หรือประมาณ 10 วัตต์ คือตัวเครื่องเนี่ยมันไม่ได้รองรับการชาร์จเร็วนั่นเอง ชิ้นต่อมาจะเป็นเข็มจิ้มซิมนะครับ มีมาให้ 1 ชิ้นนะ มีคู่มือการใช้งานและบัตรรับประกันสินค้านะครับ มีเคสมาให้ 1 ชิ้นนะครับ เคสเนี่ยจะเป็นแบบแข็งนะ มาดูสีที่มีวางจำหน่ายในบ้านเรากันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ซึ่งผมได้มาทั้งหมด 3 สีเลยนะ นี่คือสีดำนะครับ สีดำเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าดูดีมีพลังมากทุกคน มันจะมีเหลื่อมน้ำเงินนิดๆนะครับ เวลาที่แสงมากระทบเห็นไหม มันสามารถที่จะเปลี่ยนเฉดสีได้นะครับ สีดำนี่ก็เหมาะสำหรับคุณผู้ชายเลยนะ สวยนะครับ สีดำเป็นงานด้านนะครับ ไม่มีการเคลือบเงานะ เวลาจับก็อาจจะเป็นรอยนิ้วมือบ้างนิดหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ก่อนนะครับ เรามาดูกันที่สีต่อไป นั่นก็คือสีเขียวนั่นเอง นี่สีเขียวนี่ก็สวยเหมือนกันนะครับ เป็นสีเขียวอ่อนเหมือนน้ำทะเลประมาณนี้นะครับ เป็นงานด้านเหมือนกัน เวลาที่เหลืองแสงแสงมากระทบก็จะเป็นคล้ายๆสีทอง สีเหลืองอ่อนประมาณนี้นะครับ นี่คือสีเขียวนะ ส่วนสีที่ 3 จะเป็นสีทองนะครับ ทุกคนนี่สีทองนี่คือผมชอบมากเลย จะมีประกายสีทองแบบนี้ทุกคนเห็นไหมเวลาที่แสงมากระทบแบบนี้นะครับ เป็นประกายสีรุ้งๆหน่อย ออกเหลืองๆออกส้มๆประมาณนี้นะครับ แล้วในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยมันจะไม่มีฐานยกขึ้นมาจากฝาหลังนะ มีกล้องมาให้ใช้งานทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ที่เด็ดที่เขาชูโรงมาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าแฟลชของเขาเนี่ยเป็นแบบวงกลมนะครับ ก็คือ ring flash นั่นเองนะครับ ตัวแฟลชเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับ ดีไซน์มาแบบใหม่นะครับ ขอบของตัวเครื่องจะดีไซน์เป็นแบบขอบตัดนะครับทุกคนเรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยนะครับ ด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 มีไมค์สนทนา มีช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพงนะ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power เนี่ยเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วย ด้านบนของตัวเครื่องว่างเปล่านะครับ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องก็จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดครับ ซึ่งรุ่นนี้การใส่ซิมเนี่ยสามารถใส่ได้แบบ 3 สล็อตเลยครับ และนี่ก็คือหน้าจอของ Infinix Smart 8 นะครับทุกคน โอ้โหได้บอกว่าดีไซน์ได้พรีเมียมเกินราคาไปมากๆเลยนะครับ ใครจะไปอยากเชื่อว่ามือถือในเรทราคา 1,499 บาท คุณจะได้กล้องเจาะรูตรงกลางแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าหายากมากๆเลย เดี๋ยวเรามาลอง test ฟังก์ชัน Magic Ring กันหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเสียบสายชาร์จก่อน นี่ไง มันจะแจ้งจำนวนแบตเตอรี่ที่ณปัจจุบันนี้อยู่นะครับ 63% เนาะ ก็ถือว่า โอ้โห เรทราคา 2,000 กว่าบาท คุณได้ฟังก์ชันลูกเล่นแบบเนี้ย ยังไงก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆ ส่วน refresh rate หน้าจอนะครับ รุ่นนี้สูงสุดอยู่ที่ 90 Hz นะครับ เรียกได้เลยว่าสามารถตอบโจทย์ได้กับสายคอนเทนต์ได้เป็นอย่างดีเลยครับ มาดูกันที่เมนูฟังก์ชันการตั้งค่าตัวเครื่องกันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคนนะเริ่มจากโทรศัพท์ของฉันนี่แหละมาดูกันซิในเรื่องของ CPU นะครับ อย่างที่บอกไปว่าได้เป็นตัว Unisoc T606 นะครับ ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยจะเป็นตัว Mali G57 นะเวอร์ชัน Android เนี่ยมาพร้อมกับ Android 13 นะครับ กล้องหน้า 8 ล้าน กล้องหลัง 2 ตัวนะครับ 13 ล้านพิกเซล ในส่วนของ RAM เนี่ยรุ่นนี้มาพร้อมกับ RAM 4 นะครับ พร้อมกับฟังก์ชันขยาย RAM เพิ่มเติมได้สูงสุดอยู่ที่4 กิกนะครับ เท่ากับว่าสามารถใช้งานได้สูงสุดรวมแล้ว 8 กิกเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตัว RAM 3 เนี่ยก็สามารถขยาย RAM เพิ่มเติมได้เหมือนกันนะ ขยายได้สูงสุดจะอยู่ที่3 กิกนะครับ ในส่วนของ ROM นะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเนี่ยจะเป็น 128 กิกนะครับ ระบบจะใช้ไปแล้วประมาณ 13 กิกนะ ส่วนตัวทางขวาเนี่ยจะเป็นตัว ROM 64 นะครับ ระบบจะใช้ไปแล้วประมาณ 10 กิก ก็เหลืออยู่ประมาณ 54 กิกประมาณนี้นะ และในส่วนของ Wi-Fi นะครับ ตอนแรกผมคิดว่าราคานี้น่าจะได้แค่ 2.4 นะ แต่เอาไปเอามาเนี่ยคือรองรับได้ทั้ง 2.4 กิกะเฮิรตซ์และ 5.0 กิกะเฮิรตซ์เลยครับ ส่วนพวก Wallpaper และพวกธีมต่างๆ ก็มีมาให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับทุกคน Hotspot และการเชื่อมโยงนะครับ รุ่นนี้ก็สามารถที่จะแชร์ Wi-Fi ได้ด้วยนะ สามารถปล่อย Wi-Fi ให้เครื่องอื่นๆได้ด้วย การเชื่อมต่ออื่นๆนะครับ รุ่นนี้จะยังคงไม่มี NFC มาให้ใช้งานนะ เพราะว่าเป็นตัวประหยัดนั่นเองนะครับ ส่วนการแสดงผลและความสว่างเนี่ย ตัวหนังสือยังคงปรับได้แค่ 3 ระดับเท่านั้นเองนะครับ นี่คือระดับที่สูงสุดแล้วนะ จริงๆก็อยากจะให้ทางแบรนด์ Infinix เนี่ยเพิ่มขนาดตัวหนังสือให้มันใหญ่ๆกว่านี้หน่อยนะครับ ผมว่าคนเรียกร้องมาเยอะมากๆเลย เสียงและการสั่นนะครับ มาดูกันหน่อย ระบบเสียงของ DTS นะครับ ก็จะมีโหมดต่างๆ มาให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด smart โหมดเพลง วิดีโอ โหมดเกมอะไรแบบนี้นะครับ ตัวปรับเสียงแต่งเสียงตัวนี้ก็มีมาให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ เป็นการปรับแบบ Equalizer นั่นเองนะ สามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอะไรปรับเสียงได้ตามใจตัวเองเลยครับ รหัสผ่านและความปลอดภัยนะครับ ใครจะไปเชื่อว่ามือถือในเรทราคา 2,000 กว่าบาท จะสามารถสแกนลายนิ้วมือได้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตมาเทสดูหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าราคาถูกๆแบบนี้การสแกนนิ้วเนี่ยมันจะทำได้อย่างรวดเร็วหรือเปล่า ล็อกหน้าจอนะครับ โอ้โหถือว่าเร็วมากเลยนะเนี่ย เห็นไหม เนี่ยถือว่าสแกนได้เร็วมากเลยครับการจัดการแอปเนี่ยผมหาดูแล้วนะพวกโคลนแอปอะไรแบบนี้รุ่นนี้จะยังคงไม่ได้รองรับการโคลนแอปนะครับฟังก์ชันพิเศษตัวนี้ก็คือตัวการประสานหน่วยความจำนั่นแหละผมแจ้งไปแล้วเนาะแล้วก็จะมีฟังก์ชัน Magic Ring นั่นเองนะครับในส่วนของฟังก์ชันของระบบนะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนภาษาวันที่และเวลานะครับแถบการนำทางต่างๆตัวนี้ก็มีมาให้ใช้งานด้วยนะครับชอบ back ฝั่งซ้ายหรือว่าชอบ back ฝั่งขวาก็สามารถเลือกได้ตามใจเลยหรือจะเอาเป็นแบบโหมดท่าทางก็ได้นะครับมาดูกันที่เมนูการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับฝั่งซ้ายมือสุดเลยเนี่ยจะเป็นวิดีโอสั้นนะครับตามมาด้วยการถ่ายวิดีโอนะวิดีโอเนี่ยอัดได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate และ 720p 30 frame rate นะครับมี AI Cam มาให้ใช้งานด้วยนะครับก็คือว่าเป็นกล้อง AI นั่นเองแล้วในส่วนของ HDR เนี่ยเป็นการตั้งเปิดนะครับแล้วก็การตั้งปิดนะโหมด Beauty มีมาให้ใช้งานนะครับสามารถปรับความเรียบเนียนของผิวได้และรูปแบบของใบหน้าได้โอ้ยตัวนี้ถือว่าดีเลยนะเนี่ยส่วนโหมดรูปบุคคลนะครับจะไม่สามารถใช้งานในส่วนของโหมด Beauty ได้นะมีโหมดประสิทธิภาพในที่มืดมาให้ใช้งานด้วยนะครับหรือว่าโหมดกลางคืนนั่นเอง <laughs> ราคา 2,400 กว่าบาทนี่จะให้มาเยอะขนาดไหนเนี่ยสเปคเรียกได้เลยว่าอัดแน่นมากนะครับส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะครับก็จะมีพาโนรามาการถ่ายเอกสารถ่ายภาพ AR เวลาที่ใช้ไปและเคลื่อนไหวช้าประมาณนี้ครับมาดูตัวอย่างรูปถ่ายกันหน่อยนะครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมชอบคือรุ่นนี้เขามีแกลเลอรี่มาให้เราด้วยนะครับคือบางรุ่นเนี่ยมันจะไม่มีนะมันจะต้องใช้ Google Photo นะครับซึ่งมันหารูปยากมากและแก้ไขรูปภาพต่างๆเนี่ยไม่ค่อยสะดวกสบายนะครับแต่ว่าตัวนี้มีแกลเลอรี่มาให้ใช้งานด้วยมาดูกันที่กล้องหน้ากันหน่อยกล้องหน้าผมถ่ายด้วยโหมด Beauty นะครับ8ล้านพิกเซลนะความคมชัดถือว่าใช้ได้นะครับการเกลี่ยผิวอะไรแบบนี้ค่อนข้างเรียบเนียนดีนะครับมี Beauty มาให้ใช้งานด้วยนี่คือ8ล้านพิกเซลนะครับเดี๋ยวใช้งานจริงเดี๋ยวผมไป test ด้านนอกอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะ นี่นะฮะ ส่วนการถ่ายด้วยกล้องหลังก็ให้ความคมชัดที่ดีมากนี่ขนาดแสงน้อยนะในห้องรีวิวนะครับพวกตัวหนังสืออะไรแบบเนี้ยเห็นได้อย่างชัดเจนเลยเห็นไหม ขยายได้เยอะด้วยนะครับ เนี่ย ถือว่าเรื่องกล้องเนี่ยในความรู้สึกส่วนตัวของผมนะผมว่าทำได้ดีเกินราคาเลย มาดูกันที่สีสันหน้าจอกันบ้างนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีตามเรทราคานะอาจจะไม่ได้สว่างมากนะครับ คือค่าความสว่างของหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้สูงสุดจะอยู่ที่500 นิตนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดจนสุดให้ดูแล้วกันนี่นะฮะ500 นิตไปได้ประมาณนี้ เวลาดูเอียงๆก็อาจจะมีมืดๆบ้างนะครับ คือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ถ้าใช้งานภายในบ้านภายในอาคารอะไรแบบนี้มันดูได้ดีอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวใช้งานกลางแจ้งเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปทดสอบอีกครั้งหนึ่งก่อนก็แล้วกัน ทีนี้มาลองไถฟีดข่าวนะครับจอ 90 เฮิร์ตซ์นะ โอ้โหผมว่าทำได้ดีเลยนะคะเนี่ย ไหลลื่นดีมาก เสียดายอ่ะมันแบ่งหน้าจอไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมเทสให้ดู นี่นะฮะ ไม่มีตัวแบ่งหน้าจอนะ กดแช่เอาไว้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเสียดายมากๆเลย ทีนี้เดี๋ยวผมมาลองเข้าแอปพลิเคชันต่างๆกันบ้างนะเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์แอปก่อนแล้วกัน เคลียร์หมดแล้วนะครับเข้า Play Store ลองดู ก็ถือว่าไม่ช้านะ ต่อไป YouTube นะครับ แอป Facebook นี่เลยนะครับ Google Chrome ก็ถือว่าใช้งานทั่วไปนี่คือสบายๆนะไม่รู้สึกว่ามันช้ามันหน่วงหรือว่ามันอืดแต่อย่างใดเลยมาดูกันที่งานลำโพงกันบ้างนะครับลำโพงเนี่ยแน่นอนว่าในเรทราคานี้มันได้มาแค่ตัวเดียวนะครับอยู่ด้านล่างของตัวเครื่องนะต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิปเดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
หนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอ สองคือเพ้อเวลาห่างกัน สามคิดถึงเธอทุกวัน เพื่อนกันไม่เป็นแบบนี้
โอเคครับทุกคนในนี้ก็คือพรีวิวแกะกล่องนะครับ Infinix Smart 8 สมาร์ทโฟนในราคาไม่เกิน 3,000 บาทที่สเปคดีที่สุดณเวลานี้แล้วซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจสินค้าทุกคนสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้จบการพรีวิวเพียงเท่านี้ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามนะสวัสดีครับ